สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่ง นะครับ คลิปนี้จะเอาพระอะไรมาให้ดู ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ ก่อนอื่น ต้อง ให้รู้ว่าพระ กรุ หรือพระเกจิเนี่ย เขาต้องดูอะไรกันบ้างนะครับ ต้องดูที่ผิวเนื้อ ผิวแล้วก็เนื้อครับ แต่ถ้าดูผิวอย่างเดียวก็ไม่ได้ดูเนื้ออย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้ เซียนเขาเรียกเซียน เซียนทำพระ ทำผิว เก่งมาก เป็นระดับขั้นเทพเลย นะครับ แล้วยิ่งเอาไปเอาตำหนิเนี่ยโอ้โหอย่าบอก เหมือนเป๊ะ ครับ แต่ถ้าเป็นพระสมัยก่อนเนี่ยเขา ไม่ได้ทำ แบบปั๊ม เขาเรียกว่าเทบล็อก ยิ่งพระ หล่อโบราณเนี่ยจะเอาตำหนิเนี่ยเอาเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ครับ เพราะผมเนี่ยประสบการณ์มาตั้งแต่ผมเรียน ศิลปะ เมื่อทำบล็อกทำอะไรต่ออะไรเนี่ยทำบล็อกเดียวเนี่ยแล้วก็ เอาพิมพ์ จะเอารูปแบบอะไรเนี่ยแล้ว กดพิมพ์ออกมาเทบล็อกออกมาเนี่ย ออกมาแต่ละองค์ตำหนิไม่เหมือนกันแล้วครับ โดยเฉพาะพระเนี่ย ผมเอาของปู่มา แล้วก็ไปเอาดินมาเป็นบล็อก เป็นแบบพิมพ์แม่พิมพ์ กดครับ แล้วก็ แกะออกมา แล้วก็เอาไปตาก ไม่เคยเหมือนกันแม้แต่องค์เดียว เพราะหนึ่ง การผสมดิน ทั่วหรือไม่ทั่วไม่รู้ สอง การยุบตัวหดตัวของพระก็ไม่เท่ากัน พอเราหยิบไปตาก แล้วไปวางกับ วัตถุที่เราลอง มันก็เปลี่ยนแล้วครับ อ่าอย่าไปเอาตำหนิมาเป็นที่ตั้งโดยเด็ดขาดครับถ้าอยากจะได้พระแท้ จากกรุ ถึงยุค นะครับ อ่า ครับเดี๋ยววันนี้ เอ่อมาชมกันว่าผมจะเอาพระอะไรมาให้ท่านชมครับ คลิปนี้มาชมพระกรุกันนะครับก็มีหลาย ท่านหลายอาจารย์นะครับที่ บอกเล่ากันมาว่าถ้าเป็นพระอุแท้เนี่ยไม่ว่าพระอะไร นะฮะก็แม่เหล็กเนี่ยก็จะดูดแต่ต้องเป็นแม่เหล็กที่ เออเขาเรียกแรงสูงนะฮะแต่ถ้าเอา แม่เหล็กก้น ดอกลำโพงมั่งวิทยุ ดอกลำโพงวิทยุอะไรพวกนั้นนะอันนั้นใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องต้องเป็นแม่เหล็กที่ เออเป็นแม่เหล็กที่ เออแรงสูงนะฮะ แล้วทีนี้ พระกูเนี่ย เพราะเขาเอา แร่แล้วก็พุทธคุณผงพุทธคุณใส่ นะครับพวกเหล็กน้ำพีเหล็กไหลไผ่ดำอะไรพวกนี้ฮะ อะลอง มาชมกันนะฮะ ดูนะครับเนี่ย มือผมไม่มี นะไม่มีอะไรเลยนะฮะเนี่ย นะครับ เอาแล้ว ให้ดูชัดๆขยายนะครับ ด้านหน้าด้านหลังได้หมด นะครับเนี่ยเขาจะดึง นะอ่าต่อไปดูองค์ที่สองครับ ครับ นี่นะ ข้างๆก็ได้นะครับ เขาจะดึง อันนี้เนื้อดินนะครับ แต่ถ้าเนื้อ พวกเนื้อชิ้นเนื้อว่าน จะจะไม่ติดนะครับนะต้องต้องต้องดูด้วย นะ นะครับ ด้านนี้มั่ง ครับ อาจจะไปสีดำ นะ นะครับ ลองดูเอานี้นะครับได้หมดฮะ ทั้งไหนก็ได้นะครับ ก็จะมีแร่ อยู่ในนี้ นะ อ่าเราดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สาม ของสีดำ นะครับ อ่าแล้วทีนี้ เอา เหล็กไหลขึ้นเข้าไปเพิ่มเดี๋ยวดูนะครับ จริงๆแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเขาเรียกเหล็กไหลเห็นไหมฮะ แล้วก็เป็นแม่เหล็กนะดูดกันวิ่งเลย นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ยิ่งแรงใหญ่เลยนะครับ อ่า เนี่ยครับ นะฮะจะติด อ่า อ่าแล้วสี สีดำมั่ง เนี่ยครับ เพราะอันนี้ผมไว้บนผ้านะครับ อ่าทีนี้มาดู มาดูพระรอดอ่าพอดีผมเอาพระรอดมาส่อง นะครับดูนะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนตัวตัวตัวนี้มัน <laughs> มันถ่วงมันไม่ค่อย เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้อยู่บนผ้า พระรอดเนี่ยไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยแรงเหมือน <coughs> อีกองค์หนึ่งนะครับ บางเนี่ย บางองค์ก็แรงนะฮะอันนี้พระรอดนะครับ นะ อันนี้ นะครับ เนี่ยบางองค์ก็แรงบางองค์ก็ไม่แรงเพราะว่าแล้วแต่ที่ เขาเอาผงใส่นะครับ เนี่ยก็ให้ดูกัน ชัดๆอย่างนี้ นะครับ ถ้าเป็นหยก ถ้าเป็นหยกนี่ไม่ไม่ติดนะฮะนะ ไม่ติดนะครับถ้าเป็นพวกหยก นะ จะไม่ติดนะครับพวกหยก พวกนี้ ดูอันนี้สิ เนี่ยไม่ติด แต่ถ้าเป็นแน่หินไทเกอร์จะติดนะครับ นะฮะ เนี่ยจะติดเลยถ้าเป็นหินไทเกอร์ เพราะหินไทเกอร์เนี่ยก็คือ เอ่อ ไม้กลายเป็นหินนะครับเนี่ย ครับ เห็นไหมฮะ อ่าอันนี้ให้ดูทาง เขาบอกว่า เราเราดูด้วยตาเฉยๆยังไม่รู้จริงเราต้องใช้วิทยาศาสตร์ช่วยนะครับ แต่องค์นี้ไม่ไม่แรงเท่าอีกองค์หนึ่ง นะครับ ต้องต้องวางกระดาน องค์นี้จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่องค์นี้องค์นี้จะแรงมาก ครับ นี่ อ้าว เดี๋ยวดูองค์ที่สาม นะครับ อ่าองค์นี้ก็แรง นะฮะเนี่ยฮะ พระ ดูนะครับเนี่ย วิ่งตามเลยแรงนะครับนี่พระรอด มีสามองค์ พระรอดกุมหาวันนะครับ อันนี้กรีดกระจกกรีด สังกะสีมาแล้ว แล้วมาทดลองกับ แม่เหล็กอีกนะครับ ก็ให้ท่านชม กันจะได้รู้นะครับต้องใช้วิทยาศาสตร์มาช่วยนะ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ก็ให้ แบ่งปันความรู้กันถ้าใครมีความรู้ดีๆนะครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้วิทยาศาสตร์แล้วเพราะว่าคนที่ทำแต่งผิวแต่งสีเนี่ยโอ้โหสุดยอด มือขั้นเทพนะครับ